สูตรลับจานด่วน เติมหวานให้ผลผลิตกับอาจารย์สุวัฒน์ ในหมู่บ้านที่แสนอบอุ่นท่ามกลางสวนผลไม้เขียวขจี อาจารย์สุวัฒน์ยืนยิ้มแย้ม ต้อนรับทุกคนด้วยความเป็นกันเอง ท่านสวมเสื้อคอจีนสีเทาที่ดูเรียบง่ายแต่มั่นคง นุ่งกางเกงไทยสมัยก่อน และมีผ้าขาวม้าสีสดใส ผูกที่เอวอย่างประณีต สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกร วันนี้ผมมีเคล็ดลับ อาหารจานด่วนมาฝากกันครับ อาจารย์กล่าวด้วยเสียงนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยพลัง ลุงเพิ่มเกษตรกรรุ่นใหญ่ เดินเข้ามาหาอาจารย์สุวัฒน์ด้วยสีหน้ากังวล อาจารย์ครับ ผลไม้ในสวนผมลูกโตดีนะ แต่มันยังไม่หวานสะใจเลย อีกไม่กี่วันก็จะเก็บเกี่ยวแล้ว จะทำยังไงดีครับ อาจารย์สุวัฒน์ตบไหล่ ลุงเพิ่มเบาๆ ไม่ต้องห่วงครับ ลุงเราสร้างความหวานได้ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้แหละ เรามาทำสูตรเร่งหวานกันครับ อาจารย์สุวัฒน์เริ่มอธิบาย โดยมีกล้าเกษตรกรหนุ่มไฟแรงคอย ช่วยเตรียมอุปกรณ์ สูตรนี้เปรียบเหมือนอาหารจานด่วนที่พืชจะดูดซึมไปใช้ได้ทันที เราจะผสมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ กล้าพยักหน้าอย่างตั้งใจ พร้อมจดบันทึกทุกคำพูด อาจารย์สุวัฒน์หยิบกระปุกผงสีดำเข้มขึ้นมา อย่างแรกคือโพแทสเซียมฮิวเมต สิบ กรัมครับ ตัวนี้จะช่วยปรับสภาพและกระตุ้นการดูดซึม ตามด้วยปุ๋ยสูตร ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ อีก สิบ กรัม เพื่อเน้นการสะสมอาหารที่ผล ท่านค่อยๆ ตักส่วนผสมลงในแก้วใบเล็กอย่างประณีต ต่อไปคือพระเอกของเราครับ อาจารย์สุวัฒน์ส่งช้อนให้กล้า ใส่ปุ๋ย ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ลงไป สี่สิบ กรัม ตัวนี้แหละที่จะดึงน้ำตาลเข้าสู่ผล และที่ขาดไม่ได้เลย คือไข่ไก่หนึ่งฟองครับ กล้าช่วยตีไข่ให้แตก เหมือนจะทำไข่เจียวทีนะ กล้ารีบหยิบไข่มาตอก แล้วตีจนเป็นเนื้อเดียวกัน ลุงเพิ่มเดินกลับมาพร้อมขวดโหลที่มีของเหลวสีเข้ม นี่ครับ อาจารย์จุลินทรีย์หน่อกล้วยที่ผมหมักไว้ อาจารย์สุวัฒน์ยิ้มรับ เยี่ยมเลยครับ ลุงใส่ลงไป สี่สิบ ซีซีครับ จุลินทรีย์จะช่วยย่อยสลายสารอาหารให้พืชกินได้ง่ายขึ้น กลิ่นสะอาดของจุลินทรีย์ลอยแตะจมูก เมื่อส่วนผสมทุกอย่างพร้อมแล้ว อาจารย์สุวัฒน์และกล้าก็ช่วยกันทะเลงในถังน้ำ ยี่สิบ ลิตร เอาล่ะ กล้าช่วยคนให้เข้ากันจนละลายหมดนะ สูตรนี้แหละที่จะเปลี่ยนรสชาติผลไม้ในสวนของเรา ทั้งคู่ช่วยกันคนน้ำในถังจนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ถึงเวลาลงมือปฏิบัติจริง กล้าสะพายถังฉีดพ่น เดินเข้าไปในสวน โดยมีลุงเพิ่มคอยชี้จุด ฉีดพ่นให้ทั่วพุ่ม หรือจะให้ผ่านระบบน้ำก็ได้ครับ ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนเก็บเกี่ยว อาจารย์สุวัฒน์ตะโกนบอกเทคนิคเพิ่มเติมมาจากใต้ร่มไม้ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ลุงเพิ่มนำผลไม้ที่เพิ่งเก็บมา ผ่าให้อาจารย์สุวัฒน์ชิม เนื้อผลไม้ดูแน่น และมีสีสันสดใส โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยครับ อาจารย์แถมเนื้อยังแน่น กรอบอร่อยจริงๆ ลุงเพิ่มชมเปาะด้วยความดีใจ จำไว้นะครับ ทุกคน ความหวานสร้างได้ ถ้าเรารู้วิธี และให้อาหารถูกจังหวะ อาจารย์สุวัฒน์กล่าวสรุป พร้อมส่งยิ้มให้กล้า เกษตรกรไทยเก่งอยู่แล้ว แค่เพิ่มเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เข้าไปผลผลิตก็ยอดเยี่ยมแล้วครับ ทั้งหมดหัวเราะร่วมกันอย่างมีความสุขในบ้านสวนที่อบอุ่น